ค่ะเหนื่อยเล่นเหนื่อย
หลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ตื่นค่ะ
ไม่เอาแม่ต้องหลับแล้วป่านนี้มาตื่นอะไรล่ะ
เดี๋ยวตื่นแน่นอนค่ะ
อะไรวันไหนวะ จำไม่ได้ในการตลาดเยอะมากเอาดีๆปะ จริงไหม อยากให้เอาเจ๊ตับมาอีกได้ พี่เจมีความคิดเห็นยังไงกับคนที่มองว่าลูกคือภาระ คิดเห็นยังไงว่าลูกคือภาระเหรอ มุมมองของเจนนี่ดีกว่าเนาะ มุมมองของเจนนี่เนี่ย ลูกเนี่ย ไม่ใช่ภาระ และลูกก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องมา ทำตามพ่อแม่ทุกอย่างหรือว่า ต้องติดอยู่กับคำว่าบุญคุณสำหรับเจนนี่นะคะไม่ได้สำหรับทุกคนสำหรับเจนนี่นะความส่วนตัว เรารู้สึกว่าเด็กเนี่ยเขาคือผ้าขาวบริสุทธิ์ เด็กเกิดขึ้นมาได้เป็นเพราะว่าเรานี่แหละเป็นคนทำเขามา ถ้าเราไม่ทำ เขา ก็จะไม่มา ถ้าคุณไม่อยากมีลูกคุณไม่อยากท้องคุณสามารถป้องกันได้ นะคะ เขาไม่ใช่ภาระ ถ้าคุณบอกว่าเขาคือภาระคุณนั่นแหละคือภาระ เพราะว่า คุณเป็นคนผลิตเขามาสร้างเขามาคลอดเขามา เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดต่อให้ใครจะท้องโดยที่ตัวเองยังไม่พร้อมคุณก็ต้องพร้อม เด็กไม่ได้มีความผิดอะไรเลยค่ะ เขาถึงบอกว่าให้ทุกคน รู้จักวิธีการป้องกัน ถ้าไม่พร้อมต้องป้องกัน พร้อมในที่นี้ เงิน เวลา ทัศนคติ ใส่ใจ ดูแลพร้อมหรือเปล่า ถ้าทัศนคติยังลบลูกออกมาเขาก็คงเป็นคนคิดลบแต่ถ้าเราบวกแล้วเราโตแล้วเราพร้อมเรามีเวลาให้เขาแล้วเรามีเงินในการซื้อของดูแลเขาแล้ว ก็ว่ากันไป ก็อย่างนั้นได้แต่ถ้าใครไม่พร้อมแนะนำว่าให้ป้องกันนะคะป้องกันดีที่สุด นะคะ ลูกไม่ได้เป็นภาระสำหรับพ่อแม่แน่นอน สำหรับเจนนี่